ผู้ทำคุณประโยชน์แก่สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายแพทย์ยุทธ โพธารามิ ปัจจุบัน ท่านดำรงตำแหน่งเลขาธิการมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีอาสาเข้ามาเป็นคณะกรรมการสมาคม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นคณะกรรมการสมาคม หก สมัย รวมเป็นเวลา ยี่สิบแปด ปี โดยท่านได้ดำรงตำแหน่งเหรัญญิกสมาคม สาม สมัยติดต่อกัน และดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารอีก หก สมัย นอกจากดำรงตำแหน่งคณะกรรมการในด้านการกำกับนโยบายและบริหารแล้ว ท่านยังได้อุทิศตนและสละเวลาเข้าร่วมกิจกรรมของสมาคมอย่างดียิ่งเสมอมา อาทิ เป็นผู้ร่วมสนทนาพิเศษน้อมรำลึก หนึ่งร้อย ปีสมเด็จย่าเรื่อง สมเด็จองค์อุปถัมภ์ในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเป็นองค์ปาฐกถาพิเศษเรื่อง หนุมานลูกไข่ วันงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบัน ท่านดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาของคณะกรรมการ สวท สมัยที่ สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบแปด ปี ในฐานะกรรมการสมาคม ท่านได้อุทิศตนและสร้างงานที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติด้วยความเสียสละ และตั้งใจจริง บนวิถีของอาสาสมัครนายแพทย์ยุทธ โพธารามิก จึงสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณศรีศักดิ์ไทยอารี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสภาองค์การพัฒนาเด็กและเยาวชนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเข้าร่วมสนับสนุนงานของสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งคณะกรรมการขจัดปัญหาการใช้แรงงานเด็กแห่งชาติกระทรวงแรงงาน ท่านเป็นผู้ผลักดันข้อเสนอโครงการของสมาคม ในการขอรับสนับสนุนเงินทุนจากองค์กรแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อดำเนินงานในกลุ่มแรงงานเด็กในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี และสงขลา รวมทั้งโครงการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ตรวจสุขภาพแก่พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมของพื้นที่จังหวัดชลบุรี นครปฐม ปทุมธานี ขอนแก่น และมหาสารคาม ซึ่งสมาคมได้รับสนับสนุนทุนดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่อง และยังได้อาสาเข้ามาช่วยงานสมาคม ในฐานะคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านงานวัยรุ่นและเยาวชน ติดต่อกันถึงสามสมัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านงานวัยรุ่นและเยาวชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ท่านได้เสียสละแรงกายและแรงใจ สนับสนุนการดำเนินงานด้านเยาวชนของสมาคม ด้วยความทุ่มเทและเสียสละจึงสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติ ให้เป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์พงศิริ ปรารถนาดี ได้อาสาเข้ามาช่วยงานในฐานะกรรมการที่ปรึกษาของสมาคม ด้วยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมากประสบการณ์ และเป็นที่ยอมรับในฐานะบุคลากรที่สร้างคุณประโยชน์แก่ชุมชนและประเทศชาติ คณะกรรมการจึงมีมติแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาสมาคม สำนักงานภาคเหนือ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ให้คำปรึกษา แนะนำ รวมทั้งติดตามงาน โดยการเข้าเยี่ยมประชากรเป้าหมายในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ให้กับโครงการ เสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ประชากร ผู้เข้าสู่วัยสูงอายุของสมาคม ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดเชียงราย ส่งผลให้การดำเนินงานของโครงการประสบความสำเร็จ ได้รับการตอบรับจากกลุ่มเป้าหมายอย่างดียิ่ง และยังเขียนบทความด้านสุขภาพและอนามัยการเจริญพันธุ์ ในนามสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยนิวส์ ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประจำทุกเดือน ด้วยความทุ่มเทเสียสละและความตั้งใจจริง ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์พงศิริปรารถนาดี จึงสมควรได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคล ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาสาสมัครดีเด่น สมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบหก นายสายันสันทัด ผู้อำนวยการส่วนพัฒนาลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เพราะอยากเห็นเยาวชนมีทักษะชีวิตที่สมบูรณ์พร้อม จึงเข้ามาเป็นอาสาสมัครของสมาคม ในโครงการพัฒนาและเผยแพร่หลักสูตรกิจกรรมลูกเสือ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยทำหน้าที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการฝึกอบรมลูกเสือทักษะชีวิต จัดทำหลักสูตรผู้บังคับบัญชาลูกเสือรวม เก้า หลักสูตร รวมทั้งเป็นผู้อำนวยการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และยังทำหน้าที่ที่ปรึกษาในการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือ เสริมสร้างทักษะชีวิต นอกจากนี้ยังร่วมเป็นคณะทำงานจัดทำงานวิจัย เรื่องลูกเสือทักษะชีวิต และยังเป็นผู้ผลักดันและให้คำปรึกษาในการนำหลักสูตรลูกเสือเสริมสร้างทักษะชีวิต เข้าพิจารณาในคณะอนุกรรมการลูกเสือฝ่ายพัฒนาบุคลากร และคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติอีกด้วย
นายปนศักดิ์แก้วฟุ้งรังสี อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช เพราะอยากสร้างสังคมให้มีความเข้มแข็ง จึงเข้าเป็นอาสาสมัครของสมาคม ในโครงการพัฒนาและเผยแพร่หลักสูตรกิจกรรมลูกเสือ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ร่วมเป็นคณะทำงานศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาหลักสูตรกิจกรรมลูกเสือในพื้นที่ภาคใต้ เขตจังหวัดนครศรีธรรมราช และร่วมพัฒนาคู่มือลูกเสือเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต ในระดับลูกเสือสำรอง สามัญ และสามัญรุ่นใหญ่ พร้อมทั้งให้การสนับสนุนในกิจกรรมของโรงเรียนเป้าหมาย ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สตูล และระนอง ด้วยความทุ่มเทตลอดมา จนกิจกรรมได้รับการยอมรับในพื้นที่ดังกล่าว ปัจจุบันร่วมเป็นคณะทำงานพัฒนาหลักสูตร การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือจำนวน แปด หลักสูตร และเป็นวิทยากรลูกเสือเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต
นายจรูญ เขนย ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเชียงราย เพราะอยากเห็นประเทศชาติ อุดมไปด้วยทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ จึงเข้าเป็นอาสาสมัครของสมาคม ในโครงการพัฒนาและเผยแพร่หลักสูตรกิจกรรมลูกเสือ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยร่วมเป็นคณะทำงานศึกษาความเป็นไปได้ ในการพัฒนาหลักสูตรกิจกรรมลูกเสือในพื้นที่ภาคใต้ เขตจังหวัดนครศรีธรรมราช ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ร่วมเป็นคณะทำงานพัฒนาคู่มือลูกเสือในระดับลูกเสือสำรอง สามัญและสามัญรุ่นใหญ่ และให้การสนับสนุนในกิจกรรมลูกเสือในโรงเรียนเป้าหมายในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สตูล และระนอง ด้วยความทุ่มเทและเสียสละ จนกิจกรรมลูกเสือได้รับการยอมรับในพื้นที่ดังกล่าว ปัจจุบันเป็นอาสาสมัคร โครงการพัฒนาและเผยแพร่หลักสูตรกิจกรรมลูกเสือ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต ร่วมเป็นคณะทำงาน พัฒนาหลักสูตรการฝึกอบรม ผู้กำกับลูกเสือจำนวน แปด หลักสูตร และเป็นวิทยากรลูกเสือเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต
นางอุษาเบญจลักษณ์สาธารณสุขอำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี เพราะอยากเห็นคนชายแดนใต้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จึงเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของสมาคม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และได้ร่วมปฏิบัติงานในโครงการที่ดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ซึ่งประกอบด้วย โครงการส่งเสริมระบบบริการครบวงจร ด้านอนามัยเจริญพันธุ์จังหวัดปัตตานี ซึ่งดำเนินงานรณรงค์เกี่ยวกับความรุนแรงทางเพศ อนามัยแม่และเด็ก และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และ เอช ไอ วี เอดส์ ในพื้นที่ตำบลตันหยงลูโละ อำเภอเมืองปัตตานี และตำบลแหลมโพ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี นอกจากนี้ยังร่วมปฏิบัติงานในโครงการให้บริการตรวจมะเร็งปากมดลูกแก่สตรีวัยเจริญพันธุ์ ในพื้นที่ภาคใต้ เจ็ด จังหวัด ซึ่งสนับสนุนทุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต สิบสอง สงขลา ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานได้เสียสละแรงกายแรงใจ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในชุมชนด้วยความทุ่มเทตลอดมา
นางสุภานี เสมสุกรี อาจารย์ประจำวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์เพราะหวังเห็นเยาวชนเติบใหญ่อย่างมีคุณภาพ จึงเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของสมาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในโครงการบริหารจัดการด้านเอดส์ในสถานประกอบการ และยังมีบทบาทหน้าที่สำคัญในการประสานความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมของสมาคมในโครงการบริการอนามัยการเจริญพันธุ์โดยความร่วมมือของสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้เข้าไปเผยแพร่ความรู้ด้านอนามัยการเจริญพันธุ์ของโครงการ friendlycorner รู้ทันไม่ท้อง ในศูนย์การเรียนของวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ในกรุงเทพทั้ง สิบ ศูนย์การเรียนรู้ และยังร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้และเป็นคณะทำงานจัดทำหลักสูตรการสอนเรื่องอนามัยการเจริญพันธุ์ในโครงการ friendlycorner รู้ทันไม่ท้อง ด้วยความทุ่มเทและเสียสละตลอดมา
นายกิติศักดิ์กาสอน นักศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยเกริก เพราะอยากให้เพื่อนเยาวชน มีความรู้เรื่องอนามัยการเจริญพันธุ์ ห่างไกลจากปัญหาการท้องไม่พร้อม จึงเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของสมาคม ในโครงการเยาวชนไทยใส่ใจอนามัยการเจริญพันธุ์และป้องกันยาเสพติด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยการเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรมรณรงค์และให้ความรู้เรื่องอนามัยการเจริญพันธุ์ เพศศึกษา การป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ และการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ให้กับกลุ่มเยาวชน ทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยให้ความร่วมมือกับสมาคมอย่างดียิ่งมาโดยตลอด ทั้งยังทุ่มเทแรงกายและแรงใจ ในการดำเนินกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ และสร้างความตระหนักให้กับเพื่อนเยาวชน มีสุขภาวะทางเพศที่เหมาะสม และมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัย
นายสนิท หฤหันสวาสิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมวิชาการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ในพระอุปถัมภ์ เพราะอยากสร้างต้นกล้าให้สมบูรณ์พร้อมที่จะเติบใหญ่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ จึงได้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของสมาคมตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันด้วยการเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่เยาวชนในสถานศึกษา ที่สมาคมได้เข้าดำเนินกิจกรรมอาทิ ให้ความรู้แก่เยาวชนในโรงเรียนกุณฑี เป็นวิทยากรในการจัดกิจกรรมเข้าค่ายเยาวชนไทยใส่ใจอนามัยการเจริญพันธุ์ที่จังหวัดสุพรรณบุรี และยังเป็นวิทยากรให้กับสมาคมในอีกหลายกิจกรรมเรื่อยมา โดยเฉพาะการร่วมออกแบบหลักสูตรการสอน และร่วมเป็นทีมวิทยากรประจำในกิจกรรม friendlycorner รู้ทันไม่ท้อง ออกให้ความรู้กับสถาบันการศึกษาต่างๆ จนโครงการเป็นที่ยอมรับจากสถาบันการศึกษาเครือข่าย ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา ได้ทุ่มเทเสียสละพลังกาย ร่วมสร้างสรรค์เยาวชน ให้มีภูมิคุ้มกันทางร่างกายและจิตใจอย่างน่าภาคภูมิ ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท เสียสละ และอุทิศตนทำงานเพื่อสังคมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นที่น่ายกย่องและเชิดชูเกียรติเป็นอย่างยิ่ง จึงสมควรได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ และอาสาสมัครดีเด่นของสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล และเป็นกำลังใจในการทำงานเพื่อสังคมด้วยวิถีของอาสาสมัครสืบไป